สวัสดีครับผมเลคิวเว้ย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 ซอยและเกียวกุ้งไอ้ยาชิชาเฮแล้วก็อยู่กับรายการ Haruhi-hi Gamer อีกครั้งนะวันนี้อยู่กับเกม Outlast นั่นเองนะ Outlast part ที่สี่ล่ำซ้ำหลี่สีเหียวเสียวตืดกันแล้วนะผมอ่าเฮ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยไอสัตว์มาเป็นคอมโบเลยให้กูแนะนำตัวบ้างก็ดีให้กูแนะนำตัวบ้างก็ดีกูปิดต่อหน้าเลยเย็ดแค่เย็ดแค่กูปิดแล้วมึงอย่ามาคอมโบอย่าคอมโบกูไอ้โอ้ยเฮ้ยไอสัตว์ โอ้มึงมาเป็นคอมโบเลยนะอีคริสเดลิเวอรี่โอ้โหให้กูแนะนำตัวเสร็จก่อนมันก็ดีนะโอ้โหมึงจัดเต็มโอ้โหแล้วมาในกองศพอะไรเนี่ยโอ้โหศพเต็มเลยเฮียเหม็นเน่าเน่าเหม็นกลับไปที่ต้องอาบน้ำแต่งตัวดูปะการังช้อปปิ้งดูงิ้วละครเวทีเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลงแน่นอนเลยนะครับแหม เอ้ยอะไรเปิดแฟลชกันโหใช้แฟลชเปลืองมากเปลืองมากนะในผมเนี่ยใช้เปลืองเฮ้ยเด้พี่อ้าวผีหัวผีไม่มีหัวผัวไม่มีตืดนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไร เฮียอะไร เฮียอะไรวะ เสียงเฮียอะไรเสียงเฮียอะไร ไอ้คิดมึงมาอีกแล้ว โอ้โหไอ้เฮียมาเป็นคอมโบเลยนะมึง มึงไอ้สัตว์เอ้ย แม่งรับเป็นซาสุดยอดคอมโบเลยเหรอเลยเหรอ มึงอย่าคอมโบมึงรีบๆไปกูปิดไฟแป๊บ เดี๋ยวแม่งเปลืองแบต เข้าใจ นั่นไง ฮัลโหลกูอยู่นี่เองแหละเอ๊ะเอ๊ะงงงงคุย มึงอย่ามาสุดยอดคอมโบ มึงรีบๆไปเลยมึงรีบๆเลยเออไปดีดี รีบๆไปนะโอเค มึงอย่าหันมานะ กูไปทางไหน ทางไหนวะที่ให้กูไป ไอสัตว์ทางไหน คือกูต้องเดินไปตรงนู้นเหรอ ไปบวกมึงเนี่ยนะ ฮะกูคือกูต้องไปบวกมึงเหรอ อ๋อนั่นกูไปก็ได้ กูวิ่งแล้ว ไอสัตว์กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วโอ้โอ้โอ้เลเลโอ้ลาลาไหนมาไหน ไม่มีควายกะโหลกบงบง เอาไอ้เหี้ยล็อกล็อกล็อกอย่าล็อกกับกู อย่าล็อกกับกู อย่า โอ้ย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 รู้เลยรู้เลย มึงมาไอ้สัตว์มึงมามึงมามามาโอ้ยซิกแซกซิกแซกหลบหลบเป็นไงล่ะบึนอ้าวเฮ้ยติดอะไรวะติดอะไรอ่ะอย่าอย่าโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าวิ่งวิ่งวิ่งดิวิ่งดิไอ้ไม่ไม่วิ่งไม่โอ้ยไม่ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่ไม่โอ้ยโอ้ยกูรอดแล้วไอ้สัตว์โอ้โอ้ยเปลี่ยนแบตแป๊บ อ่าไอ้ควายไม่ได้แดกกู มาเป็นคอมโบเลยนะมึงสัตว์ เสียงยังไม่ดับอีกเหรอ มึงดับได้ก็ดีนะไอ้สัตว์ ตรงนี้มีรูให้ไปได้ตรงนี้เปิดประตูได้เปล่า ไอ้สัตว์เอ้ยก็ จะพูดอะไรสักนิดนึงแบบเปิดคลิปก็มึงก็ไม่ให้ทันให้กุลได้แนะนำอะไรสักอย่างเลยนะก็คือผม ผมจะพยายามลงคลิป Outlast ทุกวันนะเพื่อให้คนที่ช่วงเนี้ยเออเพื่อให้คนที่ไม่ได้ไป ที จี เอส Big Fest สองพันสิบสาม นะไม่เหงานะมีคลิปได้ดูกันทุกวันแน่นอนนะครับมาโอ้เป็นไงอ่า ของสมน้ำหน้าคุณจากนายเขียวห่วยควยเหี่ยวเฮ้ยโอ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 ้โหไอสัตว์ ไอสัตว์ ต้องถีบแม่งไอสัตว์มึงทำเป็นนั่งนิ่งนะไอสัตว์ทำเนียนทำเนียนไอห่าน แม่ง ทำกูตกใจแล้วมันนั่งเนียนไอห่านเอ้ย โอ้ยเหนื่อยใจพวกมึงจริงๆฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับผม ทำอะไรอยู่ครับพี่ สวัสดีครับพี่ พี่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยสวัสดีเออ อ่าเปิดประตูเปิดไม่ออกแน่จริงมึงออกมาสัตว์ทำเป็นเดินทำเป็นเดิน ทำเป็นเดินแบบซิกแซกงุกงิกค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 ิกหาอะไรมึงวะ ยานไปไปไป ตรงนี้มีของให้เก็บเปล่า ไม่มีนะเองโอ้แบตผมใช้เปลืองมากนะเอาจริงๆบอกตรง เปลืองพอตัวเพราะว่าผมเป็นคน ยังไงเฮ้ยไรไรมึง ผมเป็นคนเนี่ยแบบว่า ไม่ถนัดเกมมืดๆนะฮะ เออก็เลยแบบต้อง เปิดตลอดบ่อยๆไม่รู้ทำไม แม่งก็ งุงงิงแบตจะหมดอยู่แล้วเนี่ย แม่งจะหาเพิ่มได้จากไหนเนี่ยโอ้ เหนื่อยใจ นี่มีไหมในนี้ โอ้โหแม่งไม่มีแบตสักห้องเลยเหรอ ไอสัตว์เอ้ยเย็ดเป็ด ไม่มีเลย มึงคือไม่มีจริงๆเหรอ เออไม่มีแล้วให้กูไปทางไหนไอ้นี่ก็เดินตามยังเดี๋ยวก็ตบแม่งปากแหกเลย พยายามจะบอกอะไรเราใช่ไหมแต่กูไม่มีเวลาหรอก นะฮัลโหลสวัสดี อะไรมึง อย่ามาจับขากูนะอย่ามาจับขากูแฮ่แฮ่แฮ่พอง ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี แน่จริงก็ออกมาดิเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยไอสัตว์เหวพองอ่ะเหวแม่งเออ เออตายเบยและนี่ก็ยืนดูเนาะเก่งกับเด็กเตะหมาด่าหญิงท้าวิ่งต่อยเหลือเกิน ไปทางไหนดี ทางนี้ทางนี้ก็ไปไม่ได้ ทางนี้ไปได้ปะขอแบตสักนิดนึงก็ยังดีนะครับพี่ พี่ครับขอแบตหน่อยครับ นะครับไอสัตว์ไอ้นี่ก็ยืนเยี่ยวจัง โอ้ยแบตกูเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ย แม่งเฮ้ย โอ้โหแบตเหลือน้อยมากครับตอนนี้เถิดไม่มีแบตนี่ตายแล้ว เราใช้เปลืองมากก็ต้องขอประทานอภัยมึงอย่าทำอะไรกูนะ อย่านะ อย่านะ มึงยืนอยู่ดีๆในห้องนะไม่ต้องทำอะไรกูนะเออไอพวกนี้แม่งก็บ่นจังอะไรเนี่ยต้องกระโดดไปใช่ไหมกระโดดเอ้ยอ้อโอ้โหไอ้เหี้ยเจ็บเลยรู้เลย เฮ้ยแฟมเย็ดแฟมเลยแฟมรับหักเดี่ยงนรก หักหักเหลี่ยมนรกเออ อ่า แฟมรับอืมแฟมวงแคสเอ้ยนั่นมันแบงค์วงแคช ตรงนี้มี ไอ้เหี้ยกูขอแบตหน่อย ตรงนี้ไปไม่ได้นะรู้สึกรู้สึกแว่ารู้สึกว่าจะไปไม่ได้ก็ถ่ายไว้ตลอด นะว่าตรงไหนเป็นไรมาไงอะไรเงี้ยเออ มีแบตปะวะไม่มี แม่งทำไมไม่มีแบตให้กูเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินมาหาพี่เหรอไอสัตว์ มึงอย่าเดินมาหากู เฮ้ยนี่ไงแบตเก็บอืมขอบคุณครับผมแอบใต้เตียงไม่เห็นกูหรอกไอ้ควายเปลี่ยนแบตใต้เตียงได้ไหมอ่าเปลี่ยนได้เว้ย ควายไม่เห็นกูหรอกทำเดินไป กูแอบอยู่เนี่ย โอ้ไม่มาหากูที กูสาแอบรอ ฮัลโหลสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอสัตว์มึงเปิดกูแล้วไง โอ้โหอย่าเปิดกู อย่าเปิดกู กูไม่มีเวลาได้หาเฮียอะไรเลยอย่าเปิดกูไปแล้วโอ้โหไม่ได้แดกกูหรอกครับไอสัตว์โอ้ไม่ได้แดกหรอกเอ้ยโอ้โหมึงได้แดกแล้วตอนนี้ตอนนี้โอ้โหไม่ได้แดกโอ้โหผิวไหวดังเส้นก๋วยเตี๋ยวไอสัตว์งงดิมึงงงดิมึง อ่ามาตรงจุดนี้ โอ้โห เอาวันนี้นายนอนสั่นทำไมอ่ะว้าวโอ้อ่าทำท่าเฮียเลยนะโอ้ทำเป็นกลัว คนอย่างกูไม่น่ากลัวหรอกกูต้องกลัวพวกมึงมากกว่ามั้งไอสัตว์ไม่ใช่มึงมากลัวกูเข้าใจ เออ ขอแบตหน่อยครับขอแบตเธอหน่อยฉันเองก็หมดแล้วแบตที่ยังไม่เปิดออกโอ้โอ้ ขอแบตเธอหน่อย แบตเฮ้ยนั่นไงแบตหุยขอบคุณสวรรค์โอ้ยเย่นั่นแหละอืมประทังชีพกูได้เยอะขึ้นเลย อืมอ่าเยี่ยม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  Jesus follow the bus ลงไปเลยฟิงตึก อ้าวค้างอ่า เฮ้ยค้างอะไรวะ กระตุกอะไรวะเนี่ยอ๋อกระตุกจัง นี่ก็กระตุกจังเลยไอ้เหี้ย เออไปเลย ไปต่อนะครับผมอย่างรวดเร็ว ตรงนี้ไปได้ ลองเดินไปตรงนี้ก่อนกัน นะฮะมาดูว่าตรงจุดๆนี้มีอะไร แต่ส่วนใหญ่ตัวเกมต้องการให้เรา follow the bus นะตรงจุดจุดอื่นก็น่าจะเป็น ไม่มีอะไรมากมายเออจุดอื่นก็เป็นแบบเหมือนของให้เก็บทานให้เก็บอะไรก็ว่าไป นะอุ้ย Walrider แล้วก็มีเลือดเต็มเลยช่างน่ากลัวเหลือเกิน This is a Walrider มันเป็นแฟ้ม document หรือโน้ต น่าจะเป็นโน้ตอ่าโน้ต Walrider นะไม่อ่านเช่นเคย โอ้โหแม่งมืด อ้าวที่อาบน้ำ shower to shower ต้องลงไปทางนี้เหรอ shower อาบน้ำหน่อย Triple Fresh มีอะไรอ่ะเฮ้ยแบตอุ้ยขอบคุณนั่นแหละอืมกูอยู่รอดไปอีกหนึ่งหมื่นปีอีกห้าพันปี ภาษีสุไม่ไตบังเกิด เย่ เย่เย่เย่ ใครที่อกตัญญูต่อวอลไรเดอร์ผมมึงจะตาย ตรงนี้แม่งก็หลอนๆให้ลงไปมุดใต้ดินทำติ่งอะไรเนี่ยมึงจะให้กูไปเล่นมานครับบอกเอ้ยไมครับโทษโทษเออผมเป็นแฟน แฟนครับพี่ออย <laughs> ผมเป็นแฟนครับพี่ออยพี่ออยที่เล่นไมครับมานครับหรือฮาร์ปไลท์ซอด เอ้ย เกิดอะไรขึ้น เสียงอะไรวะ Hello Hello อ๋อกระโดดไปฟิงปะจวิงวิ่งวิ่ง เราจะเติมแบตก็ต่อเมื่อมันใกล้หมดจริงอ้าวนายนอนทำติ่งแมวอะไรง่วงไปนอนที่บ้านงุ้งงิ้ง อีอีอีคือคืออ่า ลอดช่องช่องคลอดช่องคลอด เออปิดบังก็ดีนะเออแม่ง เสียงอะไรเนี่ยแม่งก็หลอนกูจังเลย อืมปิดบังแม่งเปลืองแบตเหลือเกิน หัวเราอัดมาห้าสิบห้านาทีนะผม ห้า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 บวกหัวเราะตุงตุงตุงเสียงอะไรตุงตุงตุงคิดว่ากูกลัวอะไรสัตว์ กูไม่กลัวมึงหรอกเฮ้ยโอ้มีอะไรตกเต็มเลย เต็มทาง นะ Hello Hello guys โหทางแม่งเยอะจังกูควรไปทางไหนอะ อ๋อนี่ช่องแคบ เปลี่ยนเนี่ย เฮ้ยอย่าเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนได้ป่ะตรงนี้ อ๋อเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม let's go in now legend Pete โอ้ save แล้วว้าว ตรงนี้มีน้ำลงไม่ได้นั่นเองนะอ๋อก็ต้องไปเปิดปิดวาล์วสองอันนะเพื่อให้ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอุ้ยอะไรอะไรไอคิดเดลิเวอรี่เหรอนั่นไงไอสัตว์กูเห็นเลยกูเห็นเลย ทำไงดี น่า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 กูอยู่นี่เว้ยว้าวว้าวมึงมาดิมึงมาดิโอ้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ยโว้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 รอช่องคลอดช่องคลอดไอ้ควายไม่ได้แดกอ่ะกูยืนรอกูยืนรอยืนรอเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจับไม่โดนไอ้ควายกากหมา เป็นไงงงงงไอ้สัตว์งงดิ โอ้ กลัวกระโหลกป่องป่องวิ่งไปวิ่งไปหมา ไปไปเลยกลัวกลัวกูดิสัตว์ เจอกูลอดช่องคลอดนิดนึงนี่แบบว่าไม่กล้าบวกเลยอู้หู มึงไปเลยมึงไปไกลๆเลย อ่ามึงไปรีบๆไปนะ มึงไปยัง มึงไปยัง ไปแล้วใช่ไหม ไปยัง อยู่ไหนอะ เฮ้ยตรงนี้มี ท่อให้ลอดด้วยเย้ รอดไปอู้แม่งมองไม่เห็นอะไรเลยจริง อ๋อนี่ไว้แอบไอ้คิสนี่เอง ว้าว ไปเลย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 รีบไปไอ้เหี้ยกูเสียวอยู่ตรงนี้แม่งยิ่งเสียวเลย ตรงไหนเออตรงนี้มีประตูฟึบปิด เอ้าไอสัตว์กูจะปิดด้านจากด้านในเออปิดไปฟึบ อ่ามาหมุนตืดตืดตืดอ่าอันแรกก็เสร็จไปแล้วนะฮะใช่ไหม อ่า มาเลยมาเลยวู้ฮู้โอ้เฮีย มึงมาเปล่า มีใครมาเปล่า กูเสียวแม่งมาเหมือนหมุนแล้วแม่งจะมา มีใครมาเปล่า ฮัลโหล อ้าวนั่นไงมึงมามึงมาเลยมึงมา มาเลยบวกกับกูเลยซึ่งซึ่งหน้ามึงมาเลยไฟเปล่ากูไม่กลัวมึงหรอกไอ้สัตว์นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ นั่นแหละโอ้ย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 โดดโดดไปกูไปแล้ว โอ้ยท่อท่อท่อโอ้ท่อท่อลงไอ้ควายไม่ได้แดกกูหรอกครับ ว้างงงิงงงงิงไปไปไป โอ้กูไม่กลัวมึงหรอกหน้ามึงอะ สัตว์สัตว์มาเลยมาเลย มาดิ อื มึงไปเลยไปเลยไกลๆเลย แป๊บแป๊บเสียงแหบ เฮ้ยเฮ้ยอย่าออกมาอย่าออกมาสัตว์ อือหืออือหือ ไม่ไหวจริงจริง เออเงิบดิมึงเสียงแหบ เสียงแหบกลางคลิป โอ้ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะทำให้จบเลยนะ part นี้ก็ ทนทนฟังเสียงแหบไปก่อนนะครับผมไม่ไหวจริง แม่งไม่รู้เป็นไร ไปทางไหนวะ ทางนี้ใช่ไหม มึงอยู่ตรงนั้นเหรอ มึงมาดิมึงมาหากู มาเลยคิดกูอยู่นี่ เฮ้ย เดินมาหากูดิสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมึงมาเลยมึงมาเลย มึงโดดมา มึงโดดมา มึงมามึงมามึงมากูหลบหลีกทุกอนูโอ้ยโอ้โหโอ้โหไปแล้วอ๋อ เป็นไงลีลาดีลีลาดีลีลาดี ลีลาดี <laughs> เจ๋งบัลล่ะหลบมึงได้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วบอกตรง เฮ้ยแล้วช่องแคบนี้คือยังไง ต้องไปเหรอ อ๋อนี่นี่อีกประตูหนึ่ง เออเปิดอีกวาล์วหนึ่งมา เปิดกันเลยครับผม และเตรียมตัวหนีออกไปจากจุดๆนี้นะฮะเราจะปิด part นี้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับ part ที่สี่เหียว เออ กูเติมควรเติมแบตก่อนไหม เติมแบตระหว่างวิ่งไอสัตว์ได้ได้เดี๋ยวเราวิ่งไปตรงนั้นให้รวดเร็วที่สุดเลยนะ วิ่งตรงไหนตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ ว้าวว้าวว้าวอุลลาโว้ยอ้า เอออุ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ อ๋อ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  อู้ไอ้เฮ้ยวิ่งไปเติมแบตไปนี่แหละสไตล์กู โอ้ยเสียกูก็แหบไอสัตว์อีกนิดเดียวจะจบแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยลงไปลงไปลงไปโอ้โอ้โอ้ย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 ลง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  อ่าไม่ได้แดก <coughs> เสียงไม่ไหวแล้วจริงๆจุดๆนี้แม่งมาเป็นคอมโบเลยอ่ะเออจนเราไม่ไหวอะครับ พรุ่งนี้แม่งจะไปงานแบบเสียงดีๆได้ป่าวะตลกชิบหายเลยเสียงแบบเนี้ยเข้าใจปะ ไม่เคยเป็นเลยนะจู <laughs> <laughs> ตลกจัง ฉันจะแคสแนวใหม่แล้วนะ ฉันเริ่มไม่ไหวนะ ไปกันต่อ โอ้ยไอ้นี่มันนอนตายที่นั่ง มันนอนเลยตรงนี้วันนี้นอนพาดดีๆมีไม่นอนเตียงดีๆมีไม่นอนมึงมานอนตรงในน้ำเนี่ยไอ้สัสโอ้โหไม่ตกใจกูตกใจเป็นพิธีอ่ะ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 ขึ้นไปครับผม อ่าขึ้นขึ้น <coughs> เย่เย่เย่โอ้ยอุ้ยอุ้ยมึงมองมึงมองกูขึ้นไปเป็นไรเปล่าซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังกูกูรีบอือหือ รู้กันเลยทีเดียวรู้เลยอ่ะ เงิบเลยดิพาดนี้แม่งเป็นเงี้ยไอสัตว์ กูควรทำไงให้เสียงมันหายทันพรุ่งนี้วะ เออ เหนื่อยใจ เสียงอะไรเนี่ยมึงฆ่าอะไรกันเนี่ย มึงฆ่าให้ดูกาลเทศะกูบ้างกูก็เจ็บเป็นนะครับไอสัตว์ ไปเลยวิ่งกูวิ่งยาวๆโอ้ยหยุดแป๊บคันจักแร้ปวดขี้ปวดตด โอ้ยเสียงใครร้องหวัดดีครับหลวงพี่หวัดดีครับมึงมาเลยมึงมาเลยกูเข้าห้องนี้แป๊บแอบมึงแอบมึงอ่า หลวงพ่อใช่ไหม มึงไม่ต้องทำให้กูกลัวเพราะกูก็กลัวแบบมึงนั่นแหละเออเออเออครับผีมันมีจริง ด็อกเตอร์แวนนิต มันเป็นคนสร้างผีขึ้นมาเออเออเข้าใจเข้าใจกูลงแล้วกันนะเออเราเป็นคนที่กลัวเหมือนกันก็หัวอกเดียวกันเฮ้ยแป๊บนึง แบตเหรอวะ ใช่ปะในห้องนี้มีแบตปะ ไม่มีมั้งลงเลยแล้วกัน อ่ะลงเลยลงเลยลงเลย แล้ว part ต่อไปกูจะไหวปะวะ แม่งไม่มีแบตเลยอ่ะโอ้โห เงิบ อ่าตรงนี้อะไร male world female world อ่าก็เอาเป็นว่า part หน้านะเราจะมาเจอกันนะจุดๆนี้นะผมขอตัวไปพักก่อนพรุ่งนี้จะต้องตื่นไปเที่ยวที่ ที จี เอส สองพันสิบสาม ด้วยเสียงแบบนี้ซึ่งไม่รู้จะไหวหรือเปล่าก็ขอโทษนะครับที่เสียงมันเป็นงี้นะฮะขอตัวไปพักก่อนนะสวัสดีผมในคิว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 ซอยและเกียวกุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับเย้